อะไรใหญ่กว่ากัน วันนี้พี่ไมเนอร์จะพาน้องๆ ไปเรียนรู้ความแตกต่างของสิ่งของขนาดใหญ่และขนาดเล็กกับหนังสือชุด Learning Math with Albert ซึ่งพัฒนามาจากกระบวนการเรียนรู้ในวิชาคณิตศาสตร์ของสิงคโปร์ เนื่องจากพิซซ่าปี 2022 ประเทศสิงคโปร์ครองอันดับหนึ่งในทั้ง 3 ด้าน รวมถึงด้านคณิตศาสตร์อีกด้วย ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย ในชุดหนังสือ Learning Math with Albert จะมีกิจกรรมเกมออนไลน์ที่ช่วยเสริมทักษะในการจำแนกขนาดวัตถุด้วยนะ ถ้าพร้อมที่จะสนุกแล้ว let's go!
Select the correct answer, then select OK.
เลือกคำตอบที่ถูกต้องแล้วกดปุ่มโอเค
Which is smaller? Good, that's right. Which is bigger? Well done. Which is smaller? Very good. Which is smaller? Good, that's right. Which is bigger? Great work!
จะเห็นได้ว่าทุกๆสิ่งมีขนาดที่แตกต่างกัน ถ้าน้องๆอยากสนุกและได้ความรู้ โปรดติดตามในตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย